สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้ติดตาม ของเมืองนอกพี่น้องของเมืองนอกอิสราเอลมาแล้วรอบนี้มาแล้วรอบก้อนกระแตกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ล่างแตกบน แตกตรงๆแต่เขาให้ล่าง หมอนี่สำคัญนี่หมอนี่บ่ค่อยหลุดเด้อ สังเกตดีๆตัวกลมพร้อม30อยู่ล่างแตกขึ้นบนพี่น้อง ของหลานชายมาแล้วเด้อ ไปติดตาม ถ้ารุ่นแม่นว่า ถ้ารุ่นได้รุ่นแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ของหลานสาวบ่มาพี่น้องของหลานสาวหยุด บาบัน เหล็กบ่ค่อยเข้าเลยบ่มาเฮ้ยมาท่านเห็นได้ซื้อบุญเดี๋ยวสิรอเบิ่งอยู่สุดท้ายอยู่ จักสิมาบ่มาขันมาก็สิเอามาปล่อยให้เห็นได้พี่น้องเด้อของเกาหลี แต่ว่าอิสราเอลมาแล้วรอบก่อน ของเขามา วันที่16กรกฎาคม2566เลขบนเขาวิ่งเขามาบนมาล่างแต่เขาแยกมาแล้วอันนี้ก็แยกบนแยกล่างมาคือเก่า เลขมาบน วิ่ง8วิ่ง3ลูด ลุดพี่น้องบนลุด จับคู่01 12 18 70 72 73ให้มา6คู่ แต่ให้3กลม ก็คือกลม12กลม18กลม70ลุดหมดพี่น้องทั้งบน วิ่งกับลุด วิ่งว่าลุดลูดถือลูดได้อยู่พี่น้องลูด3ติดลูด3ติด ลูด8ลูด3ได้เพราะว่าบนมันเป็น30เนาะ วิ่งติดพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนล่างวิ่ง3กับ0ตรงตรงเลยพี่น้อง แต่หังมาอยู่ล่างเขาว่าอยู่บนแตกคักๆเลย นี่ก็ถือว่า แตกพี่น้องแตก ให้ล่างออกบนให้ล่างขึ้นบน ให้30มา จับคู่กะ38 30 31 70 71 36เขาให้4กลม ล่างให้4กลมให้38 30 31 71อันผู้เขามา เบิ่งกะสิ งวดที่แล้วก็สิได้อยู่ดอกที่เนาะเพราะว่ามันธรรมดามันก็ต้องมีล่างมีบนนำแม่นบ่ก็ได้สิได้ บ่เต็มที่ปานใดเพราะว่ามันมี เขาบอกล่างมันขึ้นไปอยู่บนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ผู้ใดติดตามก็ ซอย กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อมันเพราะว่ามัน ลูกหลานมันให้กำลังใจเขาแน่ให้กำลังใจปู่ขุนนำนั่นล่ะ ว่าลูกหลานอยู่อิสราเอลผู้ที่เขาส่งมาแต่ของเขานี่มาตรฐานอยู่ดิ ที่ว่ามาหลายโต แต่ว่ามาหลายตัวบานี้กะของเขาก็มาตรฐานใส่ได้ผ่านงานเนาะพี่น้องเนาะผ่านได้ของเขา ติดหน้าติดตาม หน้าเขามาเบิ่งหลายๆรัฐบาลของ นี่ปู่ขุนตามมาได้ตลอดตามของหลานนี่ ตามมาได้ตลอดเลยได้เห็นกันตลอดละแต่ว่าของหลานสาวบ่มาแล้วหลานสาวเบิ่งกัน ของหลานชายนี่ก็มาได้สองมือแล้วนี่แห่งบ่ทันเอาลงมันค่ายากอย่างอื่นอยู่ มันถ้าเสียวลงให้ก็บ่เป็นหยังดอกว่าตั้งแต่วันที่26นึงเนาะมื้อนี้ละ26นึงอีกหลายมื้ออยู่ก็สิเห็น อีกหลายมื้ออยู่ ก็จังสิฮอดมื้อเลขออกเลขหยังดอก เอาเขามาเบิ่งพี่น้องเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อ มาเชียร์มาแชร์กัน เบิ่ง วันที่31แล้วพี่น้องบัดนี้เดือนนี้ออก3เที่ยวพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาเลขวิ่งก่อน เอาเลขวิ่งก่อนก่อนอื่น กุ้มบนเด้อพี่น้องนี่เด้อ วิ่ง บนเขียนไว้ก่อน เขียนบนไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิสับสน กุ้มบน วิ่ง วิ่ง วิ่งหา วิ่งแปดวิ่งหาวิ่งแปด วิ่งหา ห้าลูด แปดวิ่งหาลูด ลูด ลูดแปดลูดห้า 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 จับคู่ เขาก็มีกลมคือกันได้พี่น้องเด้อเขามี หกคู่พี่น้องมีหกคู่ จับมาหกคู่ จับคู่ 80 80 83 83 83 83แล้วก็38ให้กลับมาพร้อมพี่น้องให้ตัวนี้ให้กลับเด้อนี่เด้อ เขาเขียนมาให้กลับมานำ83 38ให้กลับพร้อม83 38แล้วก็35 35 35 45 45 45 68 68 68 สามตัวบัดนี้สามตัวสามตัวให้มาสี่หาง ให้มาสี่หาง 8ให้มาจังไดบุ เลขสามตัวกับเลขสองตัวบ่คล้องกันนี่เขาให้มาแบบในโบราณกันเลย8 5 2 8 5 2 8 4 5 8 4 5 8 4 5 0 3 5 0 3 5 0 3 5แล้วก็1 5 0 1 5 0 1 5 0 กุ้มบนพี่น้องกุ้มบน ขีดกันไว้ก่อน บน อันนี้คือบน บน ล่าง ล่างบัดนี้ล่างนี่กุ้มล่างเด้อบัดนี้กุ้มล่าง กลมล่าง ล่าง เลขวิ่งเอามาไว้ทางเดียวกันพี่น้อง เลขวิ่งมาไว้ทางเดียวกัน ล่างวิ่ง 1วิ่ง3วิ่งกัน ลงเลขวิ่งให้พี่น้องเห็นกัน วิ่ง1กับ3ลูดได้พี่น้องเด้อ ลูด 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 วิ่ง 1วิ่ง3ลูด เลขล่างจับคู่ เอาสีห่างๆเนาะพี่น้องเนาะเลขล่าง เอาห่างๆไปกันก็ได้ดอก นี่6คู่พี่น้อง6คู่เดี๋ยวจะมึงเลขกลมเด้อกลมบนกลมล่างก็ได้ตัวใดจังกลมสีกลมให้เบิ่งดอก ล่างจับคู่13 14 14 15 15 15 81 81 32 32 32 36 36 เด็กเขาน่าติดตามพี่น้องติดมาตลอดอยู่ติดตลอดเกาะได้ตลอดเลขเขา ติดตลอดเกาะได้ตลอด ผู้ขุน ซื้อผู้ขุนลงผู้ติดตามมาให้ ได้เห็นตลอดพี่น้อง บ่เห็นแต่ของสาวเกาหลีของสาวเกาหลีว่าเลขเจ้าของบ่ออกบ่ส่งมาเลย บ่ท่านเห็นส่งอยู่สิส่งอยู่ก็บ่จักดอกลาลามา อันส่งมาจอมือเลขก็บ่ได้เอาออกให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของปู่ขุนมัน บ่มีไฟไวไฟโหลดมันโหลดธรรมดา โหลดเน็ตโหลดนั่นธรรมดาโหลดเน็ตซื่อๆ บาดนี้ จะได้บอกเลขกลมเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ จังบอกจังสาธยายกันไปเนาะ เลข รัฐบาลลับเมืองนอกอิสราเอล ของหลานชาย ชุดบน วันที่31กรกฎาคม2566วิ่ง8วิ่ง5รูด8รูด5ได้อพี่น้องเด้อ จับคู่80 80ตัวเด่นได้ดีพี่น้องจับ80ก็กลมเลยกลม80กลม80 83 83 80 83 38 35 35ก็กลมพี่น้อง สองกลมสองกลม มีสองกลมบน มันนี่เป็นตัวกันตัวร่องหมดเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวนี่ สี่คู่นี่ เขาเป็นกันเป็นร่องเลยนี่ เป็นตัวงามของเขาคือกันนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวมี852กลม นี่คือตัวเด่นของเขาสามตัว852กลม845ล่อง035กลม ใส่มาสองกลมแต่ว่าเลขสองตัวกับเลขสามตัวบ่คือกัน จัดมาแบบใดวะ เลขสามตัวไปจังหนึ่งเลขสองตัวมันไปจังหนึ่ง กลมแต่ว่าสามหาคือกันเนาะ แต่ว่าบัดหาสองนี่มันมาแต่ใดบ่เห็นในวงเลยหาสอง บ่มีในวงแห่งมาเองเขามาเขาเองนะ สามหามาเห็นในนั่นอยู่ แต่ว่าหาสองมาจังไดมามืดมืด ล่างบัดนี้ล่างวิ่ง1วิ่ง3จับคู่13 14 14กลมพี่น้อง14กลม14เด่น นี่คือกันเป๊ะเลยกับเลขของปู่ขุน ปู่ขุนก็จัด14คือกันหลานชายก็ตามมา บ่ได้นัดแนะกันเด้อเขาตามมาทีหลังของปู่ไปตะโดนแล้วออกตะโดนแล้ว14ตลอบแรกพุ่น 81 81 กะกลม ล่างเขาให้สามกลมพี่น้อง 32 32 กะกลม อันนี้ก็ตัวสำรอง ตัวสำรอง ตัวสำรอง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ กดไลค์กดแชร์ไว้ กดติดตามไว้เด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็สิบ่เบิ่งว่า ตัวนี้ ตัวนี้ เห็นว่าคือ 30 ปาน มาอยู่แต่ว่าหังออกบน ในปู่ขุนมักพิเศษก็คือ 14 ล่ะพี่น้อง ของปู่ขุนมันคือกันเด้ เอาพี่น้องมาเบิ่ง สิ <coughs> ทบทวนให้รอบที่สองเนาะ เอาพี่น้อง ของบนพี่น้อง วิ่ง 8 วิ่ง 5 จับคู่ 80 กลม 83 ล่อง 38 ล่อง 35 กลม 45 ล่อง 68 ล่อง สามตัว 852 กลม 845 ล่อง 035 กลม 150 ล่อง ล่างวิ่ง 1 วิ่ง 3 จับคู่ 13 ล่อง 14 กลม 15 ล่อง 81 กลม 32 ล่อง 32 กลม 36 ล่อง เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ปู่ขุนติดตามมาให้เลขดีๆ แม่นๆ พี่น้องเบิ่งบ่ เที่ยวก่อนนั่นหลายเที่ยวแล้วเด้ เลขอิสราเอลเนาะ พี่น้องก็ว่ามันหลายตัวอยู่ดอก แต่ว่าบ่หลายส่ำนี่ แยกกันให้บนให้ล่างส่ำนี่บ่หลาย เข้าพร้อมแม้บ่เข้าก็เพราะว่าเนาะ เข้าตรงๆ เลย จ่อตรงๆ เลย แต่ว่ามันเป็นล่างเป็นบน บนก็จ่อได้อยู่สาม แต่ว่าหังจ่อได้ตั้งแต่รูดสาม เข้าแต่รูดสาม เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่าน ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ ยังหลายอยู่ ยังพายกัน สวนกันอยู่ดอกพี่น้อง หาเบิ่ง นี่ล่าสุดจัดให้ ปู่ขุนก็ตามมาให้ได้ จากอิสราเอล เขาดังมาเป็นปีแล้วล่ะ เลขเขาก็บ่ค่อยพลาดปานใดดอก พลาดสุดเที่ยวหนึ่งกับเที่ยวสองก็มา แต่ว่าเป็นเลขมาจากเมืองนอก จากอิสราเอล จากหลานชาย ให้พี่น้องเอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ ตัวใดมักจัดเลย ตัวใดขัดกะผ่าน มักกะจัดหนัก ปู่ก็มีตัวมักอยู่ เขาบอกก็คือเว้าต่อหน้าพี่น้องนี่คือ 14 นี่ล่ะพี่น้อง ของปู่ขุนมัก เพราะว่ามาตัวเดียวกัน ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ หาเทียบเป็นรางวัลที่หนึ่ง ในกลมก็มี3กลม บนมี2กลมล่างมี3กลมพิจารณาเบิ่งให้สกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อวันที่31กรกฎาคม2566ให้มีโชคมีลาภกันสุขผู้สุขคนเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกัน ไม่สุดต่อไปวันที่1วันที่16สิงหาคมละพี่น้องสวัสดี